ให้ดังเจ็บแล้วชังบ่ได้เจ็บแล้วชังบ่ได้ผมมือกันสามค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 นพวกเรามารวมกันพวกเรามารวมกันตบมือกันให้ดังตบมือกันให้ดังเจ็บแล้วชังบ่ได้เจ็บแล้วชังบ่ได้
โครงการนี้ก็คือนักข่าวพลเมืองรุ่นเยาว์ผลิตสื่อสร้างสรรค์รู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ มองเห็นว่านะคะผู้เรียนนะคะควรที่จะมีความรู้นะคะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะซึ่งเทคโนโลยีทางด้านมือถือนะคะแล้วก็ทางสื่อเนี่ยจะมีความสำคัญกับเด็กรุ่นใหม่นะคะก็เลยอยากให้นักเรียนโรงเรียนมหาราชสองภูคำของเราเนี่ยค่ะสามารถที่จะผลิตสื่อหรือว่าทำข่าวแล้วก็นำเสนอสิ่งที่เป็น ผลผลิตหรือว่ารูปแบบการใช้ชีวิตของชุมชนของตัวเองอะค่ะสู่สาธารณชนค่ะ สำหรับผู้เข้าร่วมอบรมครั้งนี้ก็จะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกนะคะจำนวนห้าสิบแปดคนนะคะสำหรับพิธีเปิดเมื่อเช้านี้นะคะก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาลใหญ่ท่านทวัฒน์ดวงงอกนะคะแล้วก็ท่านรองกำพลจั่วจันทึกนะคะซึ่งเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจานใหญ่แล้วก็ท่าน ผู้ใหญ่นะคะ ท่านบุญเพ็งเรนูนะคะท่านเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนมหาราชสองภูคำค่ะมาร่วมพิธีเปิดเมื่อเช้านี้ค่ะ